เอาล่ะมา วันนี้เราก็อยู่ในแบบของ Blue Lock นั่นเองนะครับผมนะก็ในแบบของ Blue Lock ตอนนี้มีอัปเดตนะครับผมอืมอัปเดตในที่นี้ก็คือจะเป็นสไตล์ใหม่นั่นเองนะครับก็คือสไตล์ของเรโอนั่นเองนะครับผมนะอ่ะแล้วก็จะมีส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือในของสไตล์จะเป็นไอซากินะครับผมก็คือว่าตัวพระเอกเรานี่มี ulti ใหม่แล้วนะครับผมหมายถึงว่ามัน rework ulti นะแบบมันเท่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วในส่วนต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของโฟนะแต่ก่อนที่จะไปส่วนของโฟอ่ะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูโค้ดก่อนนะตอนนี้โค้ดไม่แจกมันทั้งหมดสามโค้ดนะครับผมอ่าโค้ดแรกถ้าจะไม่ผิดจะเป็นโค้ดนี้นะจะเป็น สามร้อยเค เลโอนะครับผมอ่ะแล้วก็กรอกเข้าไปใน redeem สิ่งที่เราจะได้ก็คือจะเป็น ว้าวเป็นพวก snow แล้วก็ lucky นะผมเป็น lucky โฟกับ lucky style นั่นเองนะครับผมนะต่อไปโค้ดที่สองถ้าจะไม่ผิดจะเป็นโค้ดนี้มั้งเออนี่โค้ดนี้เลยกรอกไปนี่เราจะได้อุ้ยได้โบนัส cash เพิ่มแล้วก็ได้ในส่วนของ snow โมอ่ะไอ snow ก็คือจะเป็น snow นี้นะเออเราสามารถเอามาสุ่มตรงวงล้อนี้ได้นะครับผมอ่ะลองกดดูนี่ เอ้าแล้วกูได้ lucky อู้เก็บเลยนางร้านเมดิซีนบริการขายไก่ตันไม่ว่าจะเป็นใน map ของ Blue Lock Rivals map Blox Fruits หรือจะเป็น map Anime Adventure และในอนาคตอาจจะมี map อื่นๆอีกมากมายรวมถึงกระทั่งการเติม Robux ด้วยหากใครสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยส่วนในอันสุดท้ายนะก็จะเป็นโค้ดนี้นะผมโค้ดที่สามอ่านี่เลยโค้ดที่สามนี่คืออุ้ยได้ cash เพิ่มอ่ะเท่ากับว่าทั้งสามโค้ดเนี้ยเราจะได้เงินเพิ่มมาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะครับผมนะมาต่อไปเรามาดูในส่วนของโฟนะผมจะเห็นได้ว่าตอนนี้โฟผมสุ่มมาแล้วนะครับผมก็จะมีชาเมลอนนะครับผมแล้วก็เป็น trap นะในส่วนของ trap เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าไอตัว trap เนี่ยมันมี passive อยู่ตรงที่ว่ามันสามารถได้รับพลังในการยิงได้นะผมเมื่อเราได้บอลนั่นเองนะครับผมนะคือมันจะเพิ่มพลังการยิงให้เราได้นะผมในส่วนของ trap แล้วก็ในส่วนของ cooldown อ่ะคือมันจะลด cooldown นะผมในส่วนของ trap แล้วก็ dash นะผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะในส่วนของโฟ trap นั่นเองนะครับผมนะอ่ะต่อไปในส่วนของชาเมลอนนะต้องบอกเลยว่าในส่วนของชาเมลอนเนี่ยคือจะลด cooldown ในเรื่องของ skill เราอ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับบวกกับว่ามันจะเพิ่ม movement speed ในการวิ่งของเราอ่ะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมในส่วนของชาเมลอนนะก็จะมีประมาณนี้เลยไอ้น้องพร้อมละเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรโอกันดีกว่านะครับผมที่มันมีการเพิ่มเข้ามานะผมในสไตล์ใหม่อะไปมาดูเลยมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรโอกันนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเรโอเนี่ยคือมันจะมีทั้งหมดสอง
โอ้ย
skill นะใน skill ของมันเนี่ยคือจะเป็น skill ของก๊อปปี้นะครับผมเออไอ้โนหนูเป็นไรหนูเป็นเรโอมันก๊อปกันด้วยกันไม่ได้เรโอเรโอก๊อปด้วยกันไม่ได้ กูดูดิอ่ะกูก๊อปไม่ได้เห็นไหมมันก๊อปไม่ได้เว้ยตอนนี้ไอ้สกิแม่ง
เปลี่ยนให้ก็ได้
bug นะผมคือ skill ไอ้ตัว C มันอ่ะมัน bug นะเอออุ้ย ulti มาพอดีว่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะสมมติว่าข้างหน้าเนี่ยคือมันเป็นลินใช่ปะคือผมจะก๊อป skill ลินมาผมก็กดตัว C เป้งนี่ไงมันก็จะเปลี่ยนแล้วนั่นเองนะครับอ่ะปึ๊บ นี่ โดนกูไอ้น้อง แล้วมันไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะเว้ยมันมี passive ของตัวเลโอด้วยนะครับก็คือจะเป็นตัว V นะอ่าอันใหม่อันนี้คือ Defense Mode นะก็คือจะเป็นในโหมดของการป้องกันนะผม มันจะเป็นการป้องกันในแนวที่ว่าถ้าศัตรูยิงบอลมามันจะแบบยิงได้เบาขึ้นปะไหนหนูลองยิงมาดิลองเตะมาเนี่ยอันนี้คือเป็น passive ของมันนะครับเนี่ยบ้านลูกมันจะเบามากเลยนะถ้าเราใช้ passive อันนี้นะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น passive นี้แล้วแล้วก็ก็คือ offensive mode หรือเป็นแนวการยิงเกี่ยว power ดูนะไอ้นู้นอยู่ตรงนู้นแล้วผมยิงอะเบ้ง โอ้
ขั้นนะครับ
เหี้ย
ยโคตรไกลอะ
เอ้ยแล้วรู้เลยปะไอไอ defense mode อะพี่แล้วแม่ง stealth ลูกโคตรไกลเลยพี่อ่ะพี่ดูเส้นกลางนะพี่อันเนี้ย
อ่า
คือเป็นโหมดยิงนะถ้าโหมดยิงมัน stealth ได้แค่นี้เว้ย
เออเออ
แล้วเดี๋ยวดูนี่นะพอเปิดโหมดไอ defense อยู่นี่ไอเหี้ย
โอ้โหมันสไลด์ได้ไกลขึ้นด้วยนะ มาเดี๋ยวเรามาดู ulti ของมันกันดีกว่า
ไหนดูดิ ulti ของมันคืออะไร
กด B เหรอ B คืออะไรอ่ะ
ใช่เป็นบี
มันบอกว่าให้ copy อ๋อให้ copy ก่อนเหรออ่ะกู copy นุเป้ง
อ๋อนั่นไงพี่พี่ได้ ulti นั่นแล้วนะ I am Nagi
อืมมันเป็นการ
อ๋อ
copy ไง
อ๋อ
เออคือ
อ๋อมันก๊อปเลย
ulti ของมันคือ copy ulti คือมัน copy ได้สองของ
เออ
skill เลยนี่หว่าไอ้เชี่ย skill ธรรมดาอันนึงแล้วก็ skill ulti อันนึงถ้าไม่ได้ ulti อะ
ไอ้ไอ้ที่มันก๊อปอะไรแรกคือมันก๊อปอะไรนะก๊อปแบบไอ้พัสแบบ
ก๊อป skill ปกติพี่
เออ
skill
ulti ก็คือการก๊อป skill ulti โอเค get มาต่อไปเรามาดูในส่วนของตัวของซาเอกอะตัวของชิโดนะครับผมที่มีการทาภาษาเพิ่มเข้ามานะบอกเลยว่ามันโคตรเท่เลยมันเป็นปฏิกิริยาเคมีเคมีสักอย่างแหละไปเดี๋ยวเรามาดูกันเลยด้วยโอเคโอเคโอเค
พี่ข้างหลังเดี๋ยวพี่มาประกบคู่ผมประกบคู่ผมพี่ไปข้างเอ่อแถวๆข้างสนามหน่อยอย่าอย่าใกล้มากอย่าใกล้มากถ้าใกล้มากเดี๋ยวผมไม่ได้
นี่มา โอเค ได้แล้วบอก
ข้างหลังไม่ได้พี่ต้องควบคู่ข้าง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 กันข้างข้างกัน
ต้องส่งว่ะไม่ได้ว่ะมันเยอะไป
โอ้ อุ้ยอะไรเอามันยิงเองเลยเหรอเอาอ๋อมันยิงเองเลยเหรอ
คือมัน auto เลยเงี้ยเหรอ
เออผมไม่ได้กดอะไรเลยพี่ไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าปฏิกิริยาเคมี ดูดิมันมัน
เบง
nerf แบบน่าเกลียดมากดูดิมันลงโคตรเร็วเลยอะเห็นปะเมื่อกี้ผมลงเร็วมากเลยพี่เห็นปะปกติแม่งอยู่อย่างนาน
มันจะชาร์จหน่อยอะปกติอะโอเคพร้อมแล้วบอก
อ่ะผมพร้อมตลอดพี่
ปาส่ง
นี่ไงปฏิกิริยาเคม
เบ งีโอ้โหอย่างสวย
โอ้โห
โอเคไม่ได้เอา
อ่าเรียบร้อยมาอยู่ฝั่งกูซะมึง แต่ว่ามันจะอยู่ช่วงต้นนะอย่างที่ผมบอกถ้าพี่ส่งมาอย่างนั้นกูบอกว่ามันจะอยู่ช่วงต้นไงไอ้เหี้ย
เขาวะอุ้ยเอ้า
โอ้ย
ไอ้เข้าได้ไงวะ
โคตรเจ๋ง
โอ้ยโอ้ยโอ้
เปลี่ยนโหมดเป็น defense เฮ้ย โอ้
ยโอ
ย
้ยเฮียละ
กูเปิดก่อนเล
โอ้ย
ย
ไอ้สกิลมันเท่จังวะสมหรือเป็นพระเอก
บอกไม่เข้าให้รู้กูได้โชว์ความเท่ก่อน
เย้
เชี่ย
อุ้ยเหี้ยมีแบบเฟรมด้วย
แม่งโคตรเวอร์
อ่านั่นไง
อ้าวเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดอ้า
แล้วกองนั้นกูเป็นอะไรวะเนี่ย
รอเลย
เรียบร้อย
เสร็จกูอืมเชื่อใจ
รอเลยเพื่อนเชื่อใจเพื่อน
อุ้ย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 
เลยมึง
ใส่ละแล้วก็กอง
ฮึบ อ้าวแล้วกูยิง
เนี่ยเราสไลด์เทียมถึงเลยเฮ้ยโอ้
กูยิงเลย น้อยไปน้องน้อยบอยไม่เอกนี่ไม่เฮียนิ่มจริงโอ้เฮียแล้ว
แล้วพี่รู้อะไรปะ มาถึงเวลาแล้ว
แย่แล้วมึงเอาดินากี
ไอ้กูกลับนี่แหละ
ฮึกกอบ
โอ้ยจะ
เอา
ใคร
บอก
พี่เลย
มึงกอบใครมึงกอบใคร
โอ้ ยกูกลับแล้ว
อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
กูไม่รู้คืออะไรลบเดียวไอ้เฮียอะไรเรียบร้อยเฮียอะไรบะ
ร้อยร้อยร้อยยาวยาวยาว
ฮึบ
บล็อกมันเร็วจังวะ
เจอกู
เฮ้ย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 
ฮึบ
สู้
สู้อะไร เอ้า
ของเขาพี่เงี้ยของเขาพี่เงี้ย
ไอ้เหี้ยกู
ยาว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 
เออยืนเต้นไปดิ
เอง
ยาว
ยืนเต้นไปดิยืนเต้นไปดิ
ไม่ได้ดูจะทิกก็ได้ดูจะทิกก็อย่างนี้นี่เองกูลืมดูได้ยังไง
อะไรอะไรส่งดิส่งดิ
กูปรับ สวยสวย ปะจะหย่อยตะกี้
สู้
โอ้โห เยอะ
ไอ้น้องน้องอิมมอนี่เมฆนิ่มไอ้เหี้ยนิ่มจริง
เอาไปห้านาที
นี่กู กูไม่ใช่ฟาร์มกูขอกูก๊อปเลยไอ้สกิเสร็จกูไอ้น้องอืม
เรียกกูตอบใครไม่ได้อ่ะโอ้
เจอกูเจอกูอันนี้มันส่งบอลแต่กูไม่ส่งเพราะกูอีโก้อีกึบมันเสร็จกู กลับไปทำไมในเมื่อเราก็ยิงได้อยู่แล้วครับนาง เฮ้ยห้าสองแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห เฮ้ยชิวเฉียดน้องเชพี่โคตรชิวน้องอ่าส่งมาเลยเอ้ย สกอร์ว่าอุ้ยเอ้าแล้วปิดท้ายไง
ไอ้เย็ดแค่ชาเมเลียนเหมือนกันว่ะ
เดี๋ยวเวลาแล้วน้องมันไปก๊อปใครวะ มันก๊อปใครอะ
โอ้
งานยาว
เสร็จกู
เอ้ยน้องน้องเขาตีน้องเขาตีให้น้องเขาหน่อยให้น้องเขาหน่อย
ส่ง เออได้ดิไป เดี๋ยวเวลาแล้วน้องปิด
โอ้ยเฮีย
อุ้ยมันก๊อปไอ้สกี้มาดิว่า
อุ้ย เอ็งเขาอิซากิมา
เค
เชี่ย
เย้ย
แล้วปิดไอ้น้องเข้าเลยปะเนี่ยปิดฉาก ตึงๆเบ
final shot แม่งเอ้ย
้ง อ่ะอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย
เอ้ยเราจะเข้าได้เข้าได้
เอ้
เข้า
ย
ได้
โอ้โห
เกือบได้เป็นฮีโร่แล้ว
เยอะ
โอ้ย
เฮ้ยแต่กูได้ทั่วบนหัว
เราจะได้เป็นฮีโร่เลย
กูได้ทั่วบนหัวอืม
กูเห็นแต่กล้วยบนหัว
ขอบคุณมากเลยนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่เห็นไม่เห็นหลับตาหลับตาไม่เห็น
โอ้ย อี พี นี้กูได้ว่ะ อี พี นี้กูได้มาวะ